สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชม เอามาแบ่งปันราคากันนะครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์เก้าเก้านะครับนี่ช่องทางติดต่อตรงนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับพี่ๆนะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมาผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับ มามามาชมกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ๆนะ อ่ะมาเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ อ่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้ก็ สภาพก็จะ แหมเหมือนเหมือนพระเพิ่งแบบยังไงอะพี่เหมือนพระเพิ่งเพิ่งลงมาจากไอ อะไรนะที่เก็บในบนหิ้งเลยนะเพราะว่าผมเพิ่งไปคัดพระออกจากตู้พระผมมาเองนะพี่นะ อ่าตู้พระแบบที่ไม่ไม่ได้จับเรียงนะพี่นะเพราะว่าผมจับรวมๆรวมๆกันไว้นะครับผมก็ไปค่อยๆนั่งคัดแยกองค์ที่ดูแล้วองค์ที่สวยนะครับองค์ที่สวยนะครับอ่าเอามาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่ครับพี่ๆ องค์นี้นะครับดูใบหน้าเลยครับเห็นไหม พระมีสภาพที่อ่าโดน องค์เนี้ยพี่ต้องบอกว่าโดนหนูแทบจะบอกว่ามีรอยหนูแทะด้วยนะพี่นะเห็นไหม มีรอยแทะ นี่ นี่เห็นไหม มีรอยแทะ อ่ามีรอยคล้ายๆหนูแทะนะพี่นะองค์นี้อ่า ดูใบหน้านะครับนี่เห็นไหมพิมพ์ใหญ่ใบหน้าครับเห็นไหมกลมเป็นผลมะตูมเกตนะครับนี่ เรียวคมเลยนะครับเอียงมาขวาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับเส้นซุ้มใหญ่นะพี่นะเห็นไหมเส้นซุ้มใหญ่ อ่าเห็นเส้นซุ้มเส้นซุ้มใหญ่นะพี่ฐานนะครับไอ้ตรงหน้าแข้งนะครับตรงร่องตัวนี้ก็จะเป็นร่ององค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่อยู่ในสภาพประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะความสวยนะครับความสวยอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่แต่นี่พี่ดูเห็นไหม ซอกรักแร้ฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับซอกรักแร้ฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้ซอกรักแร้ฝั่งนี้จะต่ำ ซอกรักแร้ฝั่งนี้จะสูงนะครับ เห็นไหม ร่อง ร่องลึกเลยนะพี่นะร่องลึกนะครับนี่คราบพวกคราบแป้งขาวๆยังอยู่เลยนะครับนี่ตามสไตล์วัดระฆังนะเนี่ยเห็นไหม แล้วดูคราบต่างๆพี่คราบต่างๆเนี่ยเห็นไหมคราบความเก่าเขา คือพระองค์เนี้ย เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ อ่าดูนะครับ วงแขนนะครับทิ้งดิ่งลงมาหักศอกแล้วก็ ฟุบฟุบโยฝั่งนี้นะครับแล้วโค้งขึ้นไปนะพี่นะอ่าตรงหน้าแข้งนี่ตรงยังพอเห็นเป็นลายๆนะพี่รูปร่างนะ นี่ ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับฐานชั้นที่หนึ่ง โยลงมาเอียงแล้วก็จะมี อันนี้แทบจะไม่เห็นแล้วนะเส้นนะจะแทบจะไม่เห็นแล้วนะพี่นะ อ่าเนี่ย หรือจะเป็นเพราะทองปิดไว้ก็ไม่รู้นะพี่หรือจะเป็นเพราะคราบ อะไรต่างๆคลุมไว้ก็ไม่รู้นะครับนี่ มีเสน่ห์ไหมพี่ เนี่ยบางครั้งนะผมผมชอบนะครับผมชอบส่องนะทอง ทองเก่าๆไปนะผมชอบส่อง ดูแล้ว <coughs> เขาบ่งบอกให้ถึงแบบความความเก่าความถึงยุคดีนะพี่นะ อ่าฐานคมขวานนะครับนี่ยังเห็นนะครับนี่เห็นไหมพระนี่ดูอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่คมนะพี่พี่พี่ตะแคงดูเห็นไหม พี่ดูเหลี่ยมมุมเขานี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ดูเหลี่ยมมุมนี่ คมชัดลึกนะครับแล้วฐานนะพี่นะเห็นไหมฐานฝั่งนี้ใหญ่เลยนะครับนี่ ฐานชั้นที่สามนะครับ เส้นซุ้มนะครับขึ้นมาฝั่งนี้ถึงกลางแขนปุ๊บเราจะเป็นลักษณะเส้นตรงฟึบ หายซุบแล้วก็โยโยเอียง ตกขอบฝั่งนี้นะครับพี่ๆนะ พลิกดูด้านหลังครับ ป้าบนี่เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังกระดานเรียบๆนะครับนี่ เห็นไหมมีรอยปริๆก็ต้องมีนะพี่นะมีมากมีน้อยต้องมีนะ นี่เห็นไหม รอยหนูแทะเห็นไหมเนี่ยรอยปริๆออกก็มีนะพี่ นี่ รอยมีรอยหนูแทะพี่ นี่อันนี้รอยหนูแทะนี่เป็นมาแต่เดิมเจ้าของแล้วนะพี่นะผมได้ตั้งแต่ผมได้มาแล้วนะ ตั้งแต่ผมได้มาแล้วนะครับว่ามีรอยหนูแทะผมก็เลยซื้อมานะครับแล้วอีกอย่างนะพี่เขามีคราบทองด้วยพี่เห็นไหม เห็นไหมมีการปิดทองด้วย อ่าเนี่ยพี่นะดูนะผมก็ค่อยไล่ให้ดูนะพี่เห็นไหม ดูเนื้อเขาดิครับในการแตกการ ย่นของเนื้อหานะครับนี่ ดูอย่างเงี้ยเหมือนจะแห้งๆนะพี่นะพอแต่พอซูมไปใกล้ๆอ่ะเนี่ยดู ดูนะครับเห็นไหม เนื้อหนึกนุ่มนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่นี่โอ้โหนี่ลำตัวเนี่ยพี่เอ้ย หาไม่ได้หาง่ายๆนะพระลำตัวกลมถึงขนาดนี้นะพี่นะ นะครับเห็นไหม ดูคราบนะครับคราบต่างๆนะ อ่าเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ดูนะพี่นะค่อยๆไล่ดู อ่าพลิกดูด้านหลังนะพี่ๆนะเนี่ยเห็นไหม ดูนะครับเนื้อหาเขานะครับนี่ พระนี่สภาพแบบ แห้งๆหิ่งๆเลยนะพี่นะแต่ แห้งๆในที่นี้คือเวลาส่องนี้เขาจะเนื้อเขาจะ ฉ่ำหนึกนุ่มนะพี่เห็นไหม ไม่ดูเนี่ยรอยย่นๆนะครับย่นๆนะครับเห็นไหมเนี่ยย่นๆแล้วมีรูพรุนๆนะครับนี่เห็นไหมรูรูพรุนๆรอยรูเข็มนะครับเขาเรียกกันนะครับนี่พี่เห็นไหม อ่านี่พี่เห็นไหมครับ นี่ดูด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงาม ตามสไตล์วัดระฆังนะพี่นะเนี่ยตัดเรียบร้อยสวยงามตามสไตล์วัดระฆัง <coughs> เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่ผมลงกล้องให้ดูต้องบอกราคาก่อนนะพี่นะองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ เก้าพัน บาท เก้าพัน บาทพี่เปิดแบ่งปันที่ เก้าพัน บาทผมเอา เก้าพัน บาทแล้วกันพี่นะหากพี่ๆมีราคาในใจนะครับ ก็สามารถมาโทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ เนี่ยพี่ๆอ่ะ เห็นไหมค่อยๆไล่ให้ดูพี่เห็นไหมดูเนื้อหา นี่เนื้อในในเป็นก้อนๆนะพี่นะ เราดูลักษณะแบบนี้ก็รู้แล้วพี่เนี่ยเนื้อในนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย นี่ครับดูใบหน้าเนี่ยครับนี่ นะครับนี่ลำตัวนะครับนี่ นี่ มีปิดทองเก่าๆด้วยนะพี่นะ เนี่ย มีปิดทองเก่าๆด้วยนะเนี่ย อ่าเนี่ยครับเห็นไหม นี่ ดูใต้ฐานนะครับนี่ พลิกดูด้านหลังนะพี่นะพลิกดูด้านหลัง เห็นไหมครับ นี่มีมีมวลสารตรงนี้นะครับเห็นไหม เม็ดดำเม็ดแดงนะครับเม็ดผงนะครับ ครับพี่นะไม่มีใครพี่เอามาส่องค่อยๆส่องให้พี่ๆดูแบบนี้นะพี่นะ อ่า ไม่มีใครหรอกครับเขาจะมานั่งส่องแบบช้าๆให้พี่ๆดูได้พิจารณานะครับนี่มวลสารเนื้อหามวลสารนะครับนี่เห็นไหมครับมีผมคนเดียวนี่แหละครับที่เอามาค่อยๆ ส่องเลื่อนๆให้พี่ได้ดูกันนะครับ บางครั้งนะครับการที่เราได้ส่องได้ดูนะครับมันจะง่ายต่อการตัดสินใจนะพี่นะมันจะง่ายต่อการตัดสินใจนะครับแล้วก็อีกอย่างผมก็อยากให้พี่ๆนะครับได้ส่องก่อนนะครับ พิจารณาก่อนนะครับดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยทักมาแบ่งปันกับผมนะครับนี่ครับเห็นไหม อ่าพี่ๆดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับเห็นไหม มีแต่รอยหนูแทะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ อ่า เก้าพัน บาทนะพี่นะแบ่งปันที่ เก้าพัน บาทนะพี่ เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับพี่ๆนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ